วันนี้และเมื่อวานนี้ผู้ประกอบอาชีพพยาบาลหลายพันคนในอังกฤษก็ออกมารวมตัวกันประท้วงเพื่อเรียกร้องค่าแรงเพิ่มขึ้นจากรัฐบาลอีกครั้งนะครับหลังจากที่การประท้วงในช่วงปลายปีที่ผ่านมาไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐบาลซึ่งในขณะนี้พยาบาลในอังกฤษก็นอกจากจะเจอกับปัญหาค่าแรงไม่พอกับค่าใช้จ่ายแล้วยังเจอกับปัญหาขาดแคลนพยาบาลด้วยซึ่งก็ทำให้พยาบาลที่ทำงานอยู่ต้องทำงานหนักขึ้นซึ่งก็ทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยลดลงซึ่งผู้ที่ออกมาประท้วงนะครับเขาก็บอกกันว่าถ้าสภาพความเป็นอยู่ของพยาบาลดีขึ้นได้รับเงินเดือนที่มากขึ้นก็จะทำให้คนไข้ได้รับการดูแลดีขึ้นตามไปด้วยครับ พยาบาลในอังกฤษได้พยายามประท้วงเพื่อขอค่าแรงเพิ่มแล้วก็ปรับปรุงสภาพการทำงานให้ดีขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งก็นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รอบ 106 ปีที่พยาบาลในอังกฤษหยุดงานประท้วงในครั้งนี้เนื่องจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นก็ทำให้รายได้ของพยาบาลในปัจจุบันแทบจะไม่เพียงพอต่อรายจ่าย และหากพยาบาลได้รับค่าตอบแทนที่เป็นธรรมมากกว่านี้พวกเขาก็จะทำงานกันได้อย่างเต็มที่และพยาบาลเองก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงสร้างของระบบบริการสุขภาพหากว่าพยาบาลไม่ได้ค่าตอบแทนที่ดีพอหรือว่าต้องทำงานหนักเกินไประบบสาธารณสุขก็อาจจะพังได้และการจ่ายเงินที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงการทำงานที่ดีขึ้นซึ่งคนไข้ก็จะได้รับการดูแลที่ดีขึ้นตามไปด้วย เราลองไปฟังเสียงเรียกร้องของพยาบาลในอังกฤษกันครับว่าพวกเขาต้องการอะไรบ้าง
This is an opportunity for our voices to be heard. Nurses have been really barely coping over the last 10 years, especially over the last three since COVID. We're not being listened to, and nurses are leaving in droves.
Everything's continued to increase except for our pay. Our working conditions have not changed. In fact, they've got worse. And it's just becoming more and more of a struggle. More nurses are using food banks. They're working extra shifts. They're doing extra agency work just to cover their basic bills.
Things have been tough. I've been living in a flat share, unable to afford a decent quality of life. So imagine working 4 12.5-hour shifts in a row and then going back to a communal flat share with no living room and basically having to watch how much money I spend on the food, on my rent, not being able to have the lifestyle that I wish to have or the aspirations that I want to achieve. Well, I've spent the last 10 years just desperately trying to save up just to get a deposit, just to try and get a one-bedroom flat out in Zone 5. This is not the lifestyle that I expected to have. Now, I entered nursing to look after patients. I'm proud to be a nurse. I'm proud to be a chemotherapy nurse. But what I'm not proud about is day in, day out,
ปัญหาที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะครับก็แสดงให้เห็นว่าในประเทศที่เจริญมากๆเขาก็มีปัญหาเรื่องค่าตอบแทนเหมือนกันนะครับไม่ค่อยแตกต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่ซึ่งทางกลุ่มผู้ประท้วงที่เป็นพยาบาลเขาก็ต้องการค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นอีก 19% แต่รัฐบาลอังกฤษก็บอกนะครับว่าเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่สามารถทำตามได้
อืม ค่ะ
เพราะจะทำให้ระบบการให้บริการอย่างอื่นๆเกิดปัญหาติดขัดทางการเงินนะครับเป็นลูกโซ่ ที่ผ่านมาก็มีพยาบาลในอังกฤษลาออกจากงานไปแล้วถึง 20% ทำให้พยาบาลที่ยังอยู่นะครับต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อรองรับส่วนของพยาบาลที่ลาออกไป ซึ่งพยาบาลที่ออกมาเรียกร้องก็มีความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วย ว่าอาจจะไม่ได้รับการดูแลตามมาตรฐานที่ถูกต้อง เพราะว่ามีพยาบาลทำงานไม่เพียงพอ และพยาบาลแต่ละคนก็ทำงานหนักเกินไป ก็เลยทำให้การขึ้นเงินเดือนเป็นเรื่องที่จำเป็น เพื่อดึงดูดคนให้กลับเข้ามาทำงานในระบบให้ได้เหมือนเดิม การเรียกร้องค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก ที่สหภาพพยาบาลจะต้องมีความแข็งแกร่ง เพื่อต่อรองกับรัฐบาลให้ได้ผล อย่างสหภาพพยาบาลในอังกฤษก็มีความเข้มแข็งมากนะครับ แม้แต่ในสหรัฐที่เป็นประเทศมหาอำนาจ ก็มีสหภาพพยาบาลที่สามารถต่อรองกับรัฐบาลได้ ซึ่งเราจะเห็นได้จากช่วงโควิด -19 เมื่อปีที่ผ่านมา ในตอนนั้นนะครับสถานการณ์ในสหรัฐค่อนข้างแย่ ซึ่งก็มีพยาบาลที่ลาออกไปประมาณ 48% ของระบบ จึงเกิดการเรียกร้องนะครับแล้วก็รวมตัวกันประท้วง รวมไปถึงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็จุดเทียนไว้อาลัย ให้แก่พยาบาลที่เสียชีวิต จากการติดโควิด เพราะว่าดูแลผู้ป่วยนะครับถึง 480 คน พร้อมกับมีการยื่นข้อเสนอให้กับรัฐบาลว่าจะต้องมีมาตรการในการดูแลพยาบาลให้ดีกว่านี้ ซึ่งสิ่งที่พยาบาลทั่วโลกเรียกร้องนะครับไม่ใช่แค่ในอังกฤษ แต่รวมถึงอีกหลายประเทศในยุโรป นั่นก็คือต้องการลดอัตราส่วนระหว่างพยาบาลและผู้ป่วยให้มีความสมดุลมากขึ้น เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยนะครับมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการทำงานของพยาบาล แล้วก็ต้องให้พยาบาลนะครับมีเวลาพักผ่อนที่เพียงพอก่อนที่จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาล
เรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะคือถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญมากๆอะต่อระบบสาธารณสุขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเองอาจจะต้องฟังเสียงของคนทำงานนะ
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราป่วยเนี่ยนะคะแล้วใครจะดูแลเราเนาะ
อย่างในกรณีของพยาบาลในประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วควรจะทำงานสัปดาห์หนึ่งไม่เกิน
ค่ะ
40 ชั่วโมงแต่ก็มีคนไปทำผลสำรวจมาพบว่าพยาบาลในประเทศไทยนะครับต้องทำงานมากถึง
เออ
70 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
บางคนควงกะ
ครับ
นะบางคนควงกะ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงดิฉันเห็นเยอะมากเลยก็สวัสดิภาพของพยาบาลเนี่ยก็สำคัญต่อการดูแลผู้ป่วยเช่นเดียวกันนะคะ